สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 20 กันยายน พระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 4 5 6 ปัญญาจารย์วันนี้ได้บอกเราการมีอำนาจก็อนิจจัง ความก้าวหน้าในชีวิตก็อนิจจัง ความร่ำรวยก็อนิจจัง อย่าเข้าใจผิดว่าไม่ต้องก้าวหน้า ไม่ต้องแสวงหาความสำเร็จ แต่ให้ทำทุกอย่างเต็มที่จงยำเกรงพระเจ้าบทที่ 4 ข้อที่ 9 บอกว่า2คนช่วยทำดีกว่าทำคนเดียว เพราะจะได้ผลงานที่ดีกว่าบทที่ 4 ข้อที่ 12 ตัวคนเดียวอาจถูกปราบลงของคนปกป้องกันได้เชือก3เกลียวย่อมไม่ขาดง่ายๆบทที่ 5 ข้อที่ 10 ผู้ที่รักเงินย่อมไม่อิ่มด้วยเงิน ผู้รักสมบัติไม่เคยอิ่มด้วยรายได้นี่ก็อนิจจังบทที่ 6 ข้อที่ 10 สิ่งใดๆที่มีอยู่ล้วนถูกระบุชื่อไว้ก่อนแล้ว และมนุษย์เป็นอะไรก็รู้กันอยู่แล้ว ไม่มีใครสามารถขัดขืนสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งกว่าตนได้ ผู้นั้นคือพระเจ้าขอให้เราวางใจในพระองค์ยำเกรงพระเจ้านั่นคือสวัสดีครับ